อุ้ยมาตัวไหนเนี่ย สวัสดีค่ะพบกับ i Nine Channel นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะมานี่เลย นี่ค่ะ แต่เดน ปลาเส้นริชโชนะคะ หรือว่า super long นะยาวๆแบบใหม่ แน่นอนเราเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นเป็นรส เอ่อ original ตอนนี้เป็นรส บาลีบาบาลี บาร์บีคิวนะคะอืม รสใหม่บาร์บีคิว อี วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีกับปลาเส้นริโชนี่ดี จะทำอะไรกันดี กับ ปลาเส้นนี้ ทำอะไรกันดีคะ ช่วยกันคิดหน่อยเร็ว อ๋อ นึกออกแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นี่ อุปกรณ์ของเรามาแล้วเอ้ยวัตถุดิบนะคะ มาดูกันอย่างแรกเลยเป็นนี่เลยมะม่วงนะคะ สับๆให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะอาจจะเปรี้ยวๆนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นใบตั้งโก ใบตั้งโก
ใบตั้งโก๋
ใบตั้งโก ใบฮะ ใบเลยนะตะกง ลืม
ต่อ
อืม ใบต้นเออไม่ใช่ต้นหอมแล้วก็เป็นมะเขือเทศมะนาว แล้วก็น้ำปลานะคะ เฮ้ย น้ำน้ำปลาค่ะ อืมแล้วเป็นน้ำตาลแล้วก็พริก และอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ นี่ ปลาเส้นทอด กรอบนะคะปลาเส้นทอดกรอบนี่ อันนี้หนูให้ตากล้องทอดให้ อร่อย <laughs> ตากล้องก็ชอบกินนะอันเนี้ย และเราจะบอกว่า เมนูที่เราจะทำนั้นก็คือ คือ คือ อะไรอะลืมชื่อเมนู <laughs> เอ่อ
ย
ยำปลาเส้นกรอบนะคะยำปลาเส้นกรอบ มาเริ่มทำกันเลย ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาอย่างแรก ใส่น้ำปลาตากล้องบอกใส่หมดเลยจะเค็มไหมล่ะอืม
Okay.
อ่ะโอเค ต่อไปก็จะใส่ น้ำตาลนะคะ น้ำปลา น้ำตาล อันนี้ใส่ไปนิดนึงก่อนเนาะอย่าเพิ่งใส่เยอะ
ำครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึงก่อน อย่าเพิ่งใส่เยอะ
Okay.
เดี๋ยวหวานเกิน เอาแค่ครึ่งนึงก่อน ถึงครึ่งยังอ่ะ
แล้ว
เออเลยมานิดนึงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพริก พริกนี่จะใส่นิดเดียวก่อนนะคะ กลัวเผ็ดอืม เอาใส่ไป แค่นี้พอแล้วกันนะ <laughs> อีกนิดนึงจ้ะ
Okay.
ใคร กลัวเผ็ดกลัวเผ็ดอืม ใส่มะม่วงเลยค่ะ ใส่ไปครึ่งก่อน นิดอีกนิด เงี้ย เงี้ย
Okay.
คน มะม่วงดูน้อยจัง นี่ต่อไป ก็จะใส่นี่เลย มะนาว เอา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 ลูกไหนกันนี้จำจีมาโอ้ยไม่ต้องนับแล้วมั้งอืม เอาลูกเล็กกัน บีบไปเลยนะคะบีบแค่นิดเดียวพอนะอย่าบีบเยอะเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวของมะม่วงอยู่แล้ว
Okay.
ใส่ เขี่ยมันก่อน ต่อไปก็ใส่ เอ่อมะเขือเทศก่อนแล้วกันเนาะ ใส่ไปครึ่งสักครึ่งก่อนนะ สามเม็ดแล้วก็ใส่อีกหนึ่งเม็ด
Okay.
เออเอาอันนั้นแหละ คน ที่แล้วก็ใส่ ต้นหอม หมดเลย ใส่เลย
Okay.
ใส่ให้หมดเลย อ่ะต่อมาก็จะใส่ใบตั้งโกใช่ไหม อืมกินหัวได้นะคะกินหัวได้ ลองชิมดู ข้ามือข้างนี้เลยเอาข้างนี้ก่อน มันจะได้เลยทั้งสองมือ <laughs> อืมอร่อย อืม ต่อไปเราก็ใส่ทีเด่นของเราเลย ใส่ไปครึ่งนึงก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ใส่แล้วนะ หมดเลยเลยกันเนาะ เหลือไว้ก้อนหน่อยไว้กินทำเปล่าๆ นี่ เสร็จแล้ว มากินกันเลยดีกว่า นี่นะคะเราเหลืออยู่เราก็เลยเอามาเลย นี่ อืม <laughs> นี่เห็นไหมนี่มีการจัดการจัดจานด้วยตรงนี้นะคืออันที่ไม่ได้ทอดนะคะ อืม กินกันเลยดีกว่า อืมต้องชำแหละมันนะคะ ขอบ เส้นนี้เยอะๆหน่อย ชอบชอบชอบ ติดใจตั้งแต่ตอนชิมนี้นั่นแหละค่ะ ม่วง นี่ อืม อร่ จริงๆ เรื่อง อืม เปรี้ยวๆนึกใจใจเลย เผ็ดๆเปรี้ยวๆอร่อยอร่อย เยี่ยมมากๆ ก็เผ็ดแล้ว อืม โอ้ย บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทำกินกันนะอร่อยมากจนปากไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ อืมอร่อย เผ็ดๆเปรี้ยวๆอร่อยอร่อยแซ่บใจจริงๆ อ้าวลืม ลืมหนึ่งอย่างนะฮะ เพื่อนๆคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหมูมีปลา มีปลาหมึกมีกุ้งอะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะแต่ว่าพอดีว่าหนูไม่มี ของที่บ้านทั้งหมด <laughs> เดี๋ยวเราไปทำกันดูนะบ๊ายบาย อร่อยมากๆเลย